เอาละครับผมแล้วนี้แล้วก็กลับไปกันแล้วกับเกม Green Hell ครับผม แล้วนี้เราก็มาต่อจาก EP ที่ 2 นะครับ ที่เราเล่นค้างคากันไว้นะครับผม วันนี้ผมว่าผมจะมาหาที่ทำเลใหม่นะครับ ผมไม่ก็อาจจะทำเลข้างบนนี้ก็ได้ เนื่องจากตอนนี้บรรยากาศคือฝนตกมากๆ นั้นเดี๋ยวผมต้อง ทำการ หาที่ทำเลใหม่กันนะครับทุกคน แล้วอุปกรณ์อะไรมากมาย นะครับอ่ะก่อนอื่นก่อนจะไปหาที่ทำเลใหม่ ผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมอ้อและอย่างหนึ่งอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวผม อย่าลืมคลิปใหม่ๆก่อนใคร เอาแล้วนะ เราว่าเราควรหาที่ทำเลที่ดีๆกว่านี้ เพราะตอนนี้ถึงแม้น้ำจะใสก็จริง แต่ว่า มันไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์มากเท่าไหร่ นอกจากที่จะต้องกินปลาอย่างเดียว เราควรเดินทางหาที่ที่ดีๆกว่านี้ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ย แม่ง 5 โมงแล้ว เสียงอะไรวะ เนื่องจากธรรมชาตินั้นมีสิ่งอันตรายทุกคน อเมซอนนั้นมีสิ่งอันตรายรอบตัวเรา ป่าอเมซอนทุกคน อุ้ย ในถ้ำ หรือว่าเราควรหาที่ทำเลในถ้ำนี้ดีทุกคน ไอ้ยา เล็ง ไปยังเขาให้ เฮดช็อต เราได้แมงป่องทุกคน ในถ้ำนี้ มีแมงป่องทุกคน หินอัคนี ทุกคน ผมว่านะ ตรงนี้เป็นจุด หนู อุ้ย มาซบ แม่งบิดอย่างไวอะ เฮ้ย ทุกคน ผมเจอรังนกแล้วก็ไข่ทุกคน มึงเลิกบิดได้แล้ว ผมจะเจอ ยางไม้ทุกคน ฮ่า เป็นขวานที่คุณภาพดีมากทุกคน ผมว่านะ ต้นไม้ต้นนี้อาจจะมียาง ลองเดินสำรวจ นี่น่าจะเป็นถ้ำ โอ้ ก็ดูดีไม่ใช่เล่นนะเนี่ย ทำทำไมตีแล้วไม่พัง ดูดีใช้ได้ งั้นเดี๋ยวเราพักที่นี่ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันมืดแล้ว
Shit! Seriously?
โอ้เชิด ไม่แนะนำให้นอนตรงนี้เลยจริงๆเลยวะ คือมันมีเสียงแมงป่องตรงนั้นทุกคน ผมว่าผมควรที่จะ แบบคาบของ ไอ้ยาลืมไปว่าเราต้องหากิ่งไม้ ผมว่า ผมเกิดอาการหวาดระแวง ผมว่าในถ้ำไม่ work ว่ะแรงขึ้นเยอะเลย
Come on!
Come on โอเค ยอดเยี่ยม อ้าวฝนมันตกเหรอวะ ตรงนี้ฝนโดนด้วยเหรอ โอ้โหชิปเป่งแล้ว โอ้โหงานหยาบแล้ว โอ้โห งั้นก็ทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเช้าทุกคนนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ เราก็ทำการตื่นมาตอนเช้ากับร่างกายที่ สุขภาพไม่แข็งแรงกับ น้องงูหนึ่งตัวนะครับ งูใช่ไหมมึงงูใช่ไหม ได้นะมึงขู่กูใช่ไหมกูไม่ขู่กูปักเลยละ ต้องการมีดซะด้วย แล้วมีดจะต้องคับยังไงเอ่ยมีดแค่ต้องใช้หิน2ก้อนแล้วก็จะได้มีดหินทุกคนนี่เป็นเกร็ดความรู้ที่ผมเล่นมาในเกม เรามีมีดแล้วก็สามารถแล่เนื้องูได้ทุกคนนะครับ แล้วจะเห็นจากแผลที่แขนผมเมื่อกี้นี้ก็คือแผลจากที่ผมนอนในถ้ำเมื่อกี้แหละครับ ยอดเยี่ยมเลยเนื้องูและเนื้อหนูนะฮะไปไหนเอ่ยทิ้งในถ้ำทุกคน ให้หนูมันระลึกถึงความหลัง ว่าเออเพื่อนกูแม่งไปตุยแล้ว เต็มแล้วผมว่าผมจะลองครับไอ้ แร่อัคนีเอ้แร่อัคนีหินอัคนีอยู่ไม่ว่ามันยังไง เอากิ่งไม้มาวางก็ถาวันนี่ไง ขวานหินอัคนี ขวานโมโหโลกา ดูสิแต่อยู่ดูแข็งแรงจังเลยอะ มีเถาวัลย์ไหมตรงนี้ต้นตรงนี้มีเถาวัลย์หรือเปล่า โอ้พังเลย
Piece of shit.
เราต้องเก็บกล้วยพวกนี้ทุกคนนะเพราะว่ากล้วยนั้นมีคาร์โบไฮเดรตแล้วก็วิตามินสูง แล้วก็มีสารอาหารต่างๆที่ดูดี หนูอีกแล้วกูเจอหนูเต็มไปหมดโอ้แหว ตกใจหมดแหวตามเลยกูแหวเลย ไอ้วะหุ้ยหุ้ย แหวแหว แหว แหว แหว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 กูจะไม่ถ่ายมึงดิเชี่ย เดี๋ยวกูเดี๋ยวกู โอ้โอ้เหนื่อยแหว แหวฆ่ากูเลยเสือแหว เฮ้ยเฮ้ยซิกแซกซิกแซก damage แรงจัด ทิมแม่ อุ้ย มาดิดิ โอ้โหหลับเลยไอ้น้องโอ้ยไอ้เสือเวนไอ้ ตัดไอ้ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็นะ เราก็เริ่มใหม่กันเมื่อกี้นี้ ทำให้เลย โดนเสือขย่ำ เสือโฮ่งปิ๊บขย่ำ งั้นเดี๋ยวเรานอน รอเช้าทุกคนนะ เจอกันตอนเช้าทุกคน โอเคครับทุกคน สุขภาพจิตกูลดอย่างหนัก เพราะนอนไม่สบาย ไม่เป็นไรทุกคน เราเข้าใกล้กองไฟทำให้สุขภาพจิตเราเพิ่มได้ ตอนนี้ก็ใกล้เช้าทุกคน เราสึกเปอะเราต้องไปล้างตัว โอ้ย อยู่ดี อยู่ดีดวงตาก็ปรับสภาพกับแสง ตานี้คงไม่เจอเสือใช่ไหม กูแม้เลย เจอเสือไปนี่กูแม้ เฮ้ย จะเจอนกแก้วแทนเว้ย ถึงกับแม้ นี่ไงแหว เอ้ย แหว นี่แหวใช่ไหม เอาเชือกนี่ดิ กูเลื่อยเลย แหวนักใช่ไหม มึงทำให้กูเจอเสือ ไอ้แหว ไอ้ระยำ หันหลังเพื่อความแน่ใจ โอ้ย อันนี้ไม่ใช่แหว อันนี้มัน หมูฮ่า โอ้ย จับไม่ได้เพื่อนลูก อุ้ย นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย เหมือนจะตาย โอ้ย เหี้ย สะดุ้งหมด โอ้ย โอ้ ไม่ไหวแล้ว กูจะตาย กูต้องแหวแน่เหี้ย โอ้โหเจออีกแล้ว ก่อนอื่น โลกตำรา อย่าเลย อย่าเพิ่งมาตอนนี้ไอเสือเวน ขอลอง ขาดน้ำ กูตาย กูตาย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาเริ่มใหม่เลยดีกว่านะครับ เพราะจุดนั้นเป็นจุดที่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะสามารถทำเลได้นะตอนนี้ คือเรามาเริ่มจุดใหม่เลยนะครับ มา ถ้าเราเริ่มจุดใหม่แล้วเราก็ควรจะคราฟของ มีดหินเป็นอย่างแรกนะครับ แล้วก็เราควรไปตัดต้นไม้ต้นเล็กๆเพื่อเอาท่อนไม้นั้นมาทำ มันจะหักรู้ไหมเนี่ย เหนื่อยแล้วแค่นี้มึงเหนื่อยแล้วมึงโคตรกระจอกเลยวะ มันคืออึ่งหรือเสือวะเมื่อกี้นี้ กูไม่ได้ยินผิดใช่ไหม เอาละทุกคนทุกอย่างสุขภาพเต็มหมดเริ่มใหม่หมดเลยถือว่า เป็นการเริ่มเพื่อค้นหาสิ่งที่เรียกว่า วันพีซ ค้นหาวันพีซในป่าอเมซอนเป็นไงกูตึงจัด ดีมากเจอเนี่ยดีเลย เอา เต็ม เราควรหาที่ทำเลใหม่ได้สักทีวะเนี่ย โอ้ย ผมเห็นหญ้าผุดขึ้นมาเอง อุ้ย เออนั่นแหละ เอากูเฟี้ยงไว้ไหนอะ เอากูแม่งมึนจัด เดี๋ยว โหดีนะที่มันตัด กูคาบหอกก่อนเลย คาบหอกก่อนเพื่อการเอาตัวรอด แล้วก็ขวาน โอ้โห แม่งหอกกูไปแล้ว เฮ้ยอยู่แล้วลอง จุดนี้แล้วก็ ประดิษฐ์เอานี่ขึ้นมาแล้วก็ นี่ เต็มกระบาล เฮดช็อต วันนี้กูได้กินเนื้อคาปิบาร่าแล้ว แซ่บ อ่ะเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราเดินตรงนี้ไป ถ้าเจอเลยดีๆผมอาจจะทำเลตรงนั้นกูไม่เจอเลยกูเห็นแต่หิน เดินวนกลับดีกว่า ก่อนวนกลับเก็บหินไว้ก่อนข้างทางครับผมมาหินนั่นสำคัญอยู่ จุงแหว ใช่ไหม เออใช่แหว ไอ้แหวตัวเรียกเสือเลย เอาละทุกคน ผมว่า เฮ้ยนั่นเสือหรืออะไร เชี่ยวมันเสือตัวมันคุณนึกว่าเสือตัวอย่างใหญ่ เขาบอกว่าต้นไม้ใหญ่นี้ก็ไม่ควรอยู่ทุกคนนะแต่ว่า เราจำเป็นต้องอยู่ ผมรู้สึกว่าผมจะต้องอยู่แถวๆนี้ก่อนนะครับทุกคนนะ นั้นเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาเจอกันใหม่นะครับแต่ก่อนอื่นก่อนจบ EP เราต้องควรสร้างที่พักพิงก่อน เดี๋ยวคนสร้างเตียงก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ซึ่งเตียงใบปาล์มนี่ก็หาไม่ยากครับก็คือใช้ใบปาล์มนั่นแหละ อะไรอ่ะ อุ้ย แล้วก็แค่เอาใบปาล์มมา ทับถมกันไป เป็นเตียงใบปาล์ม ถือว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐานของเกม Green Hell นะครับผม การทำเตียงใบตาลเนี่ย ใบปาล์มนะครับ แล้วก็ได้เตียงใบปาล์มครับผมเรากูขอนอน ตื่นหนึ่ง เพิ่มพลังงานเสร็จปุ๊บกูตื่นใหม่รอบหนึ่ง สว่างขึ้นเยอะกี่โมงแล้ว บ่ายโมง คือตอนนี้กูได้ยินเสียงเดิน เฉย เอ้าเอาขวานไปปาเหรอวะกูนึกว่าเอาหอก กูชอบมองคอมพิวเตอร์เป็นเสือตลอดเลย อันนี้คือจุดที่ว่านอนนะครับผมนะ เรามาคาบของต่อครับ นี่ทุกคน เดี๋ยว มีไม้ไผ่กับไม้ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว อันนี้เป็น ไว้บันทึกเกมทุกคนนะ นี่อันนี้ดูง่ายสุด เออมึงก็ร้องไปกูทำงานกูเฮีย เอ้าพูด ไม่รู้ว่าใช้ใบปาล์มเยอะกูตัดใบปาล์มรอเลย การทำงานนะคนนะ ผมจะว่าพูดอะไรให้ฟังการทำงาน เราจะต้องมีการเตรียมของ เตรียมการให้เรียบร้อย คือถ้าเราไม่เตรียมอะไรให้เรียบร้อยมันก็ทำงานลำบากทุกคนนะ คือคุณรำคาญนะพวก กิ่งไม้ยาว2อัน กูได้กินเนื้อหมูไหมนะฮะ ฮ่า ฮ่า มันแปลกๆว่ะ
Oh man, what the hell? Oh my God, no way.
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย ระยำไอ้ระยำเชี่ยเชี่ยเชี่ย แม่ง ตัวเงินตัวทอง โอ้ยใช้ไม่ยาวเยอะว่ะ เนื้อคุณขวานนี่ทุกคน คือนะใช่ไหมผมได้ยินเสียง เหมือนเป็นสัตว์เดินไปเดินมา ไอ้ส้นตีนนี่แน่ไอ้แหวนี่แหละ ได้แล้ว อันทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ นั้นสำหรับคลิปวันนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าจะมาเป็นยังไงกันไว้เจอกันนะครับทุกคนลาก่อนนะครับเจอกัน กดไลค์ด้วยนะกดติดตามด้วยบ๊ายบาย